สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้มาพบกับคุณครูไลลานะคะ คุณครูจะมาอธิบายการทำใบงานวิชาวิทยาศาสตร์ เรื่องโซ่อาหารนะคะนักเรียน เรามาเริ่มเรียนกันเลยค่ะ โซ่อาหารก็คือความสัมพันธ์ของกลุ่มสิ่งมีชีวิต ที่มีการกินต่อกันเป็นทอดๆ จากผู้ผลิตสู่ผู้บริโภค ทำให้มีการถ่ายทอดพลังงานในอาหารต่อเนื่องกันเป็นลำดับจากการกินต่อกันค่ะ เรามาดูตัวอย่างโซ่อาหารกันเลยนะคะนักเรียน โซ่อาหารจะเริ่มจากผู้ผลิต โดยผู้ผลิตก็คือสิ่งมีชีวิตที่สร้างอาหารได้เอง เช่นพืชนะคะนักเรียน พืชสามารถสร้างอาหารได้เองโดยการดึงพลังงานจากแสงอาทิตย์มาสร้างอาหารนะคะ หรือเรียกว่าการสังเคราะห์แสงนั่นเองค่ะนักเรียน แล้วนักเรียนก็จะเห็นว่า ลูกศรหันไปหากระต่ายนะคะ กระต่ายคือผู้บริโภคลำดับที่หนึ่ง เราจะเขียนหัวลูกศรให้ชี้ไปหาผู้บริโภคหรือผู้กินนะคะนักเรียน ต่อไป ผู้บริโภคลำดับที่สองคือสุนัขจิ้งจอกนะคะนักเรียน เราจะเห็นว่าหัวลูกศรหันไปหาสุนัขจิ้งจอก แปลว่าสุนัขจิ้งจอกบริโภคกระต่ายเป็นอาหารนะคะนักเรียน ต่อไป ผู้บริโภคลำดับสุดท้ายคือสิงโต เพราะเราจะเห็นว่าหัวลูกศรหันไปหาสิงโต สิงโตเป็นผู้บริโภคสุนัขจิ้งจอกและเป็นผู้บริโภคลำดับสุดท้ายนั่นเองนะคะนักเรียน เราจะเห็นว่าผู้ผลิตจะมีเพียงหนึ่งเดียวก็คือพืชนะคะ เพราะพืชสามารถสร้างอาหารได้เอง และผู้บริโภคจะเป็นสิ่งมีชีวิตที่ไม่สามารถสร้างอาหารได้เองนะคะนักเรียน จึงต้องกินสิ่งมีชีวิตอื่นเป็นอาหารค่ะ ต่อไปเรามาดูตัวอย่างกันอีกนะคะนักเรียน อ่า ตัวอย่างอันนี้ผู้ผลิตก็คือข้าวโพดนั่นเองนะคะนักเรียน ผู้บริโภคลำดับที่หนึ่งก็คือตั๊กแตนนะคะนักเรียน ผู้บริโภคลำดับที่สองก็คือ กบนะคะนักเรียน ผู้บริโภคลำดับที่สามก็คืองูนะคะนักเรียน และผู้บริโภคลำดับสุดท้ายก็คือเหยี่ยวนะคะ ผู้บริโภคเนี่ยค่ะนักเรียนจะมีผู้บริโภคพืช สอง จะมีผู้บริโภคสัตว์ สาม จะมีผู้บริโภคทั้งพืชและสัตว์นั่นเองนะคะนักเรียน อ่า ต่อไปเรามาดูสายใยอาหารนะคะนักเรียน นักเรียนจะเห็นว่าในแผ่นภาพสายใยอาหารนี้ มีหลายโซ่อาหารอยู่ด้วยกันนะคะ ในระบบนิเวศของของเรานะคะ ในระบบนิเวศมีโซ่อาหารมากมาย สิ่งมีชีวิตเป็นส่วนหนึ่งของโซ่อาหาร โซ่อาหารหนึ่งอาจจะเป็นส่วนหนึ่งของโซ่อาหารอีกหลายๆโซ่อาหารนะคะ เราเรียกว่าความสัมพันธ์ของโซ่อาหารหลายๆโซ่ นี้เรียกว่าสายใยอาหารนั่นเองค่ะนักเรียน เราจะเห็นว่าจะในแผนภาพนี้มีผู้ผลิตเพียง เพียงหนึ่งเดียวคือพืชน้ำใช่ไหมคะนักเรียน และผู้บริโภคในสาย ในโซ่อาหารเส้นนี้ก็คือ ตั๊กแตนบริโภคพืชน้ำและ นกมาบริโภค บริโภคตั๊กแตนนะคะ และผู้บริโภคสุดท้ายใน ในโซ่อาหารเส้นนี้ก็คืองูอ่าใช่ไหมคะนักเรียน และอีกฝั่งหนึ่งเรามาดู พืชน้ำก็ถูกปลาบริโภคใช่ไหมคะนักเรียนอ่าเพราะพืชน้ำเป็นพืชผลิต และ เส้นนี้โยงไปตรงนี้ก็คือ ผู้บริโภคลำดับที่สองก็คือ งูมาบริโภคปลาแปลว่า อืมในในภาพแผ่นนี้มีโซ่อาหารหลายโซ่เลยใช่ไหมคะนักเรียน เพราะมันเกิดความสัมพันธ์ซึ่งกันและกันอ่าก็หมายถึงความสัมพันธ์ของโซ่อาหารหลายๆโซ่ โซ่อาหารในธรรมชาติมีโซ่อาหาร หลายๆโซ่สัมพันธ์และซับซ้อนกันในรูปแบบของสายใยอาหารนั่นเองค่ะนักเรียน อ่าต่อไป ความสำคัญของสิ่งแวดล้อมนะคะนักเรียน เราจะมนุษย์และสิ่งมีชีวิตต่างๆสามารถ ใช้ประโยชน์จากธรรมชาติต่างๆในการดำรงชีวิตนะคะ ธรรมชาติทรัพยากรธรรมชาติโดย ถ้าเราใช้ หากเราใช้ทรัพยากรธรรมชาติโดยไม่ระวัง อาจจะส่งผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมและการดำรงชีวิตของสิ่งมีชีวิตต่างๆได้ เนื่องจากทรัพยากรธรรมชาติบางประเภท เช่นป่าไม้ หมุนเวียนกลับมาใช้ใหม่ได้อีก แต่ต้องใช้ระยะเวลานานในการ อะไรคะนักเรียนในการปลูก ในการฟื้นฟู ดังนั้นเราจึงต้องช่วยกัน รักษาทรัพยากรและสิ่งแวดล้อมนะคะนักเรียน มาดูตัวอย่างการทำลายทรัพยากรสิ่งแวดล้อมทำตาม ทรัพยากรและสิ่งแวดล้อมนะคะนักเรียน หนึ่ง การปล่อยควันพิษของโรงงาน สอง การทิ้งขยะในแม่น้ำนะคะ แล้วก็การทิ้งขยะบริเวณโรงเรียนหรือสถานที่ต่างๆนะคะนักเรียนนี่ก็คือการทำลายทรัพยากรและสิ่งแวดล้อมที่เรามีอยู่นะคะ มาดูตัวอย่างการรักษาทรัพยากรและสิ่งแวดล้อมค่ะนักเรียน หนึ่ง การปลูกต้นไม้ สอง การช่วยกันรณรงค์ในการรักษาสิ่งแวดล้อม ลดใช้ถุงพลาสติก ช่วยกันเก็บขยะในแหล่งที่เราอยู่อาศัย และช่วยกันรักษานะคะนักเรียน อันนี้ก็จะทำให้เราสามารถ ใช้ประโยชน์ในทรัพยากรธรรมชาติได้อย่างยั่งยืน และหมุนเวียนกลับมาใช้ใหม่ได้อีกนะคะนักเรียน ต่อไปเรามาดูใบงานกันเลยค่ะ ใบงานในสัปดาห์ที่แปดนะคะ ก็เกี่ยวกับเรื่องโซ่อาหารนะคะนักเรียน อ่าเห็นไหมคะ โซ่อาหารคุณครูคำสั่งให้นักเรียนสังเกตภาพสิ่งมีชีวิตที่กำหนดให้ แล้วเขียนโซ่อาหารมาสามโซ่ค่ะ โดยคุณครูกำหนดภาพตั๊กแตน หนอน ข้าว กบ เหยี่ยว งู อ่ะ กบ กบ เหยี่ยว หนูนะคะนักเรียน โดยให้นักเรียนมาเขียนเป็นโซ่อาหาร โดยโซ่อาหารของเราเนี่ยจะเริ่มจากใครคะ เริ่มจากผู้ผลิต อ่ะคุณครูยกตัวอย่างให้ อ่ะผู้ผลิตในในภาพนี้มีอยู่หนึ่งเดียวเลยก็คือต้นข้าวใช่ไหมคะ เพราะต้นข้าวเป็นพืช ข้าวปุ๊บเราจะเอาตั๊กแตนมากินข้าวก็ได้ ตั๊กแตนเป็นผู้บริโภคลำดับที่หนึ่ง โดยหันหัวลูกศรไปหาตั๊กแตน อ่ะคุณครูอยากใส่อีก กบมาบริโภคตั๊กแตน กบเป็นผู้บริโภคลำดับที่สอง เขียนหูลูกศรไปหากบ และ อยากอ่ามีเหยี่ยวอีก คุณครูก็ใส่เหยี่ยวไป เหยี่ยวเป็นผู้บริโภคลำดับสุดท้าย เราเขียนหัวลูกศรหันไปหาเหยี่ยวใช่ไหมคะนักเรียน อ่าเนี่ยเป็นการยกตัวอย่างนะคะ นักเรียนอาจจะเขียนในรูปแบบของนักเรียน อ่าอาจจะ อาจจะเป็นหนูมากินข้าวก่อน แล้วก็เหยี่ยวกินหนูเลยก็ได้นะคะแต่ให้นักเรียนระบายสีให้สวยงามด้วยนะคะ ในหัวข้อที่หนึ่ง อามาหัวข้อที่สอง นะคะคำชี้แจงให้นักเรียนวาดภาพและกำหนดชื่อสิ่งมีชีวิตในห่วงโซ่อาหารให้ถูกต้องและระบายสีสวยงามด้วย ให้นักเรียนวาดนั่นเอง เริ่มจากผู้บริโภคขอโทษค่ะ ผู้ผู้ผลิตอ่ะก็กลุ่มพืชให้เราเขียนมา เราจะอาจจะ วาดรูปแครอทแล้วก็เขียนชื่อว่าแครอทอ่ะ ผู้บริโภคแครอทเป็นกระต่ายอ่ะผู้บริโภคอันดับที่สองอาจจะเป็น อาจจะเป็น ใครมากินกระต่ายได้อีกคะนักเรียน อาจจะเป็น หมาป่าอ่าหมาป่ากินกระต่าย ผู้บริโภคอันดับสุดท้ายอาจจะเป็นเสือมากินหมาป่าก็ได้นะคะนักเรียน และก็ระบายสีตกแต่งให้สวยงามนะคะ ใบงานสัปดาห์ที่เก้าเป็นการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมนะคะ ใบงานเกี่ยวกับการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อม คุณครูคิดว่านักเรียนคงจะทำได้เกี่ยวกับการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมนะคะ ครูจะ <coughs> ยกตัวอย่างให้สักข้อหนึ่งนะคะ ให้นักเรียน ตอบคำถามต่อไปนี้ถูกต้องนะ เกี่ยวกับการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมนะคะนักเรียนนักข้อที่หนึ่งนักเรียนจะมีส่วนร่วมในการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมในชุมชนของเราได้อย่างไร ง่ายๆเลยชุมชนเราอยู่ใกล้แหล่งน้ำใช่ไหมคะ แม่น้ำท่าจีนอ่าแล้วก็ <coughs> อยู่ใกล้ป่าไม้อยู่ใกล้โรงเรียนใช่ไหมคะหนึ่ง ไม่ทิ้งขยะลงแม่น้ำสองไม่ตัดต้นไม้ทำลายป่าอ่าอันนี้เป็นการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมที่อยู่ในแหล่งชุมชนของเราได้ <coughs> นะคะนักเรียน คุณครูหวังว่า ในเรื่องห่วงโซ่อาหารนักเรียนจะมีความรู้ความเข้าใจมากยิ่งขึ้นในการเรียนในครั้งนี้ และขอให้นักเรียนตั้งใจทำใบงานให้เสร็จลุล่วงไปได้ด้วยดีนะคะ อ่ะ